ครับพี่ๆ EP นี้จะเป็นชุดเหมานะพี่ๆ ชุดเหมา อันนี้จะเป็นชุดสายอีสานนะพี่ๆ 31 เหรียญนะครับ นี่นะครับ 31 เหรียญ พระเหรียญนะครับ 31 เหรียญ เดี๋ยวให้ดูหน้าพระคร่าวๆ นะครับ ให้ดูหน้าพระคร่าวๆ นี่พระอาจารย์ทองที่ไหนพี่ๆ อาจารย์ทองเมืองเลย หลวงพ่อสอน ที่ไหนพี่ๆ หลวงพ่อสอนสกลนครนะครับ นี่หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณ นี่รุ่นแรกหลวงพ่ออะไรครับพี่ๆ ธรรมากร หนองบัวลำภูนะครับพี่ๆ สายอีสานทั้งนั้นเลยนะครับ นี่หลวงพ่อคูณ ปี 30 นะครับ โดดตึก ไหนอีก จะไล่ให้ดูคร่าวๆ นะพี่ หลวงพ่อเจริญ ราชสีมา โคราช นี่นะครับ วังบึงบริบูรณ์นะครับ ที่ไหนนี่ ชัยภูมิ นี่นะครับ 31 เหรียญนะครับพี่ๆ 31 เหรียญ แล้วก็อันนี้ให้ไปด้วย แล้วก็พระกล่องอีก 7 กล่องนะ พระกล่องอีก 7 กล่อง เหมาะนะครับพี่ๆ เหมาะสำหรับพี่ๆ ที่จะเอาไปติดไว้หิ้งพระนะครับ พี่ๆ ที่ไม่มีเวลาเดินไปหาพระ ชอบพระย่อยๆ เหมือนกัน เนี่ยราคานี้เราซื้อได้นะพี่ๆ 350 แล้วก็พระผงอีกถุงนึงนะพี่ๆ นี่น่าจะประมาณ 30 องค์ได้อยู่พี่นี่เยอะอยู่นะครับ บอยก็ลองให้ไปหมดนี่นะครับ พี่ๆ ที่เคยเช่าไปแล้วจะรู้ดีนะครับว่าได้เยอะ นี่นะครับ สายอีสานนะ อันนี้สายอีสานนะพี่ๆ เดี๋ยวใส่ถุงไว้ก่อน สายอีสาน นี่สายอีสานนะ ราคานี้ไม่ต้องคิดนานพี่ๆ 350 รวมส่ง เพราะว่าถ้าพี่ๆ ไม่รับนี่บอยพระรองก็ให้เขาเหมาต่อไปอยู่ดีนะครับ ก็เลยมาแบ่งพี่ๆ ต่อก่อนนะครับ เผื่อพี่ๆ สนใจนะครับ พี่ที่ไม่มีเวลาไปหาพระเครื่องนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับพี่ที่จะเอาไปติดบ้านติดหิ้งพระไว้นะครับ ส่วนมากเป็นพระแท้นะพี่ 90% นะ เป็นพระแท้ 90 95% ก็ว่าได้พี่ ไม่มี แทบจะไม่มีพระเก๊เลยนะครับ อันนี้ต่อไปเมื่อกี้สายอีสานนะ อันนี้ดูพี่ๆ โอ้โห สายนี้เยอะมาก นี่จะเป็นสายตะวันออกนะพี่ๆ สายตะวันออก สายตะวันออก โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 34 เหรียญนะพี่ๆ 34 เหรียญหน้าพระสวยมากตะวันออก 34 เหรียญแล้วก็นี่ พักกล่องไปด้วยนี่ พักกล่องอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่หลวงปู่หก ห้า หกนะครับพักกล่องอีกหกนะครับพี่ๆ แล้วก็ อันนี้อีกถุงหนึ่งพระผงอีกถุงหนึ่ง โอ้โหราคานี้นี่ พี่ๆนี่ให้ไปหมดนี่เลยนี่ สายตะวันออกนะพี่ๆตะวันออก ก็เอาไปเท่ากันนั่นแหละพี่350 350นะ นี่มัดไว้ อย่างที่บอยพอลองบอกเลยพี่เหมาะสำหรับพี่ๆที่ไม่มีเวลาไปหาพระนะ พี่ๆที่ไม่ได้คิดอะไรมาก ไปนั่งคัดดูดีๆบางองค์เล่นกันเกินนะพี่ๆบางองค์ได้องค์สององค์นี้ก็คุ้มแล้วนะครับพี่ๆที่เหลือก็คือแถมนะไม่เอา ไม่ออกเลยให้ไปหมดเลยตะวันออก ตะวันออกก็จะมีชลบุรีระยองฉะเชิงเทรา ปราจีน เนี่ยครับ ระยองจันทร์ตราด ประมาณนี้นะครับ นี่ ชอบติดมานะครับสายระยอง เอ้ยสายตะวันออกพี่ๆนี่ให้ไปนี้ไป นี่ให้ไปหมดเลย ถุงมันเริ่ม คุ้มแน่นอน แบ่งพี่ๆก่อนนะเพราะว่าบอยพระรอง อย่างที่บอกนะครับ จะ ให้เขาเหมาต่อไปอยู่แล้วครับก็เลยมาลองแบ่งพี่ๆก่อนนะเผื่อพี่ๆสนใจนะ พี่ๆที่เคยเช่าไป ชุดก่อนชุดนี้มันนะพี่ๆมันกว่านะภาษาเซียนพระเขาเรียกมันนะ มันกว่าอันนี้จะเป็นภาคกลาง ภาคกลางนะพี่ ไม่แพ้กันครับหนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 เหรียญครับ ไม่แพ้กันครับพี่ๆ 37 เหรียญภาคกลาง พระเหรียญ37นะ ใส่ถุงไปเลย 37 เหรียญ แล้วก็พระผงอีกถุงหนึ่งพี่ พระผงอีกถุงหนึ่งอันนี้ภาคกลางนะ37 เหรียญ แล้วก็ พระกล่องด้วยครับ พระกล่องอุ้ยสวยจัง นี่พ่ออะไรหลวงพ่อโสธรนะพี่นี่ สวยนี่ ไม่ใช่หลวงพ่อโสธรหรอกหลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อพุทธนิมิตนะครับ รุ่นสมโพธิ ลงยาเหลืองสวยเลยพี่ๆให้ไปด้วย นี่นะครับ350เหมือนกันนะครับภาคกลาง จะมีอีสานกลาง ตะวันออกแล้วนะไล่ไปแล้วครับพี่ๆต่อไปสุดท้ายนะครับพี่ๆมีแค่4ชุดนะ มีแค่4ชุดนะครับพี่ๆมีแค่4ชุด นี้จะเป็น ทางใต้นะครับไม่ใช่ทางใต้หรอกก็จะเป็น สมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็มีใต้ปนนิดหน่อยนะครับกาญจนบุรีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 33เหรียญนะพี่อันนี้ของอีสาน33เหรียญ แล้วก็จะมีผ้าผงอีกชุดหนึ่ง33เหรียญแล้วก็ผ้าผงอีกชุดหนึ่ง ใส่ถุงไว้ก่อน นี่นะครับ33เหรียญ ครับ แล้วก็ผ้ากล่องนะพี่ๆผ้ากล่อง นี่ผ้ากล่อง รูปหล่อพระเงินพระรอด พระเศรษฐีนวโกฏอุ้ย สมเด็จจิรดา มวลสารจิรดานะ นี่ไป อันนี้ก็เหมือนกันนะพี่ๆ350เหมือนกัน จะเป็นโซนใต้นะตีเป็นโซนใต้นะพี่ๆโอเค ยังไม่พอ เอานี้ไปด้วยพี่ๆเดี๋ยวบอลพระรองแถม เดี๋ยวแถมชุดล็อกเก็ตให้ถุงละนิดละหน่อยนะพี่ๆเดี๋ยวแถมให้ อันนี้ใต้ใส่มาแล้ว ตะวันออก เดี๋ยวว่าพระรองแบ่งใส่ให้อีกนะครับ โอเคเนี่ยชุดล็อกเก็ต ไม่รู้ใครได้อะไรไปมั่งนะครับ เดี๋ยวบอยพระรอง แบ่งใส่ให้ถุงเท่าๆกันนะครับ โอเคก็ นี่นะครับพี่ๆช่องทางการติดต่อนะครับ ใครชอบชุดไหนนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะพี่ๆ โทรจะไวที่สุดก็คือโทรนะครับ โทรเพราะว่าบอยพระรองจะได้ยินเสียงแล้วก็รับสายแล้วก็คุยกันรู้เรื่องนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะครับพี่ๆ แล้วแต่พี่ๆสะดวกนะครับ โอเคก็ EP นี้ก็ขอคนสะดวกโอนแล้วกันนะพี่ๆเพราะมันเยอะ เพราะมันเยอะนะครับพี่ๆขอคนสะดวกโอนแล้วกันนะครับ เออหรือว่าจะปลายทางดี ก็ขอสะดวกโอนแล้วพี่เพราะว่ายอดมันไม่เยอะ เอาอย่างนี้แล้วกัน ใครสนใจก็ได้ทั้งโอนทั้งปลายทางนะพี่ๆ ได้ทั้งโอนทั้งปลายทางนะครับ โอเค บอยพลองก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆ ใครชอบก็ทักมานะครับ เพราะบอยพลองจะให้เขาเหมาไปอยู่แล้ว แบ่งพี่ๆนะครับ ทักมานะครับพี่ๆ ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ